คำตอบเบลล่าพากรี๊ดสัมพันธ์หนุ่มรุ่นน้องงานนี้มีลุ้นค่ะ ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นป้ายแดงไปแล้วสำหรับคู่ของนางเอกดังเบลล่ารานีและหนุ่มรุ่นน้องไบรท์วชิรวิทย์หลังได้ร่วมงานกันในหนังเรื่องลุ้นรักป่วนกวนแฟนเก่ารวมไปถึงการมีโอกาสบินตรงไปทำงานด้วยกันถึงประเทศญี่ปุ่นอีก ทั้งก่อนหน้านี้ทางครอบครัวของไบรท์ยังออกตัวชื่นชอบและเป็น เอฟ ซี ของสาวเบลล่าอีกด้วย ซึ่งเคมีของทั้งคู่ก็เข้ากันมากๆค่ะทั้งในจอและนอกจอ จนมีแฟนๆหลายคนหันมาเชียร์คู่นี้ตกร่องปล้องชิ้นกันซะเลยค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เบลล่าได้เผยว่าทริปญี่ปุ่นก็คือการเดินทางไปทำงาน ต่างคนต่างไปแล้วก็มีช่วงที่ได้เจอกันเพียงครึ่งวันเท่านั้น ไม่ได้มีการท่องเที่ยวที่อื่นด้วยกันจากกระแสคู่จิ้นที่เกิดขึ้นก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบ ส่วนตัวไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวที่นอกเหนือจากเรื่องงานกับไบรท์เรื่องสานสัมพันธ์ที่หลายคนลุ้นปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตยืนยันว่าสถานะหัวใจตัวเองยังโสด แต่หลังจากพูดออกสื่อว่าโสดในช่วงก่อนหน้านี้ ยอมรับค่ะว่ามีหนุ่มๆทักมาคุยอยู่บ้าง ซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนแต่ก็เป็นการทักทายปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษ เพราะส่วนใหญ่เบลล่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้สะมากกว่า เนื่องจากช่วงนี้ตนเองกลับมารับงานมากขึ้น ยังยืนยันว่าการคุยงานกับใครสักคน เรื่องเวลายังเป็นสิ่งที่เบลล่าต้องคิดถึงเป็นอันดับแรกค่ะ